อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมา พุทโธวิชชาจรณะสัมปันโน โลกวิทูหนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ทิฏฐิโกหากาลิโกเฮหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโน สาวกสังโฆหุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสภะคะวะโต สาวกสังโฆหาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยหัญชริกรณิโยอนุตตลังบุญญาเขต โลกาสติ